สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับพี่ฉิมอีกครั้งในคลิปนี้ เรามาลุ้นกันต่อว่าใครคือ Big Mouth กับ Big Mouth EP 11 และ EP 12 Big Mouth เป็นเรื่องราวของพัคชังโฮทนายเก่งแต่ปากที่แทบไม่เคยชนะคดีเลยฉายาว่า Big Mouth เขาได้เข้าไปพัวพันคดีและถูกใส่ร้ายว่าเป็นอาชญากรนามว่า Big Mouth เพื่อเอาตัวรอดและปกป้องครอบครัว เขาจึงต้องตามล่าหาว่า Big Mouth คือใคร เปิดฉาก EP 11 นะคะ นายกชเวโดฮาที่ทราบว่าภรรยาของเขาผอ.ฮยอนประสบอุบัติเหตุ เขาก็รีบมาดูภรรยาของเขา เขาดูเสียใจมากที่ทำให้ภรรยาของเขาเจ็บตัวถึงขนาดน้ำตาไหลออกมา แต่ดูเหมือนว่าความแค้นในใจจะพาเขาเดินมาไกล จนไม่สามารถหยุดได้อีกแล้ว เขาทำได้เพียงเดินหน้าต่อพร้อมๆไปกับการปกป้องภรรยาของเขา บรรยากาศในคุกตอนนี้นะคะ ผู้คุมครรภ์ที่ได้เลื่อนขั้นเป็นพัสดีคนใหม่ เขาดูเหมือนจะใจกว้างกับนักโทษ เขาเปิดโอกาสให้นักโทษส่งความคิดเห็น เพื่อความเท่าเทียมกันในคุก และสิ่งแรกที่เขาทำคือให้นักโทษเริ่มถอดเสื้อผ้าเพื่อทำการตรวจค้นอาวุธและตรวจค้นร่างกาย เขาอ้างว่าเพื่อเป็นการลดความรุนแรง แต่จริงๆแล้วเป็นแผนของพัคชังโฮที่ต้องการเช็คลายสักของผู้ต้องขังทุกคน โดยในเหตุการณ์นี้ มีผู้ต้องขังที่เจอรอยสักของ Big Mouth 3 คน ทางด้านโกมิโฮก็ยังคงทำงานทำงานทำงาน สืบเสาะหาความจริงต่อไป คนที่โกมิโฮส่งผลตรวจเลือดให้ก็คือจางฮเยจิน ในผลตรวจเลือดพบยาเสพติดตัวใหม่ และดูเหมือนนักโทษฆาตกรโรคจิตจะป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว พัคชังโฮและโกมิโฮต่างสงสัยว่าอาหารเสริมที่นักโทษได้รับจากหน่วยพยาบาลอาจจะเป็นสารเสพติด ซึ่งโกมิโฮจะทำการสืบเรื่องนี้ต่อไปจากอุบัติเหตุของผอ.ฮยอนทำให้ชเวโดฮาคิดว่าพัคชังโฮร่วมมือกับ Big Mouth เขาให้ลูกน้องไปสืบหาฮเยจิน เพราะเริ่มสงสัยว่าโกมิโฮกับฮเยจินอาจจะแอบติดต่อกัน อดีตพัสดีพักยุนที่เข้ามาอยู่ในคุกตอนนี้ เขาเข้ามาแล้วก็พบกับผู้คุมครรภ์ที่ตอนนี้เลื่อนขั้นเป็นพัสดีคนใหม่ เขาเปิดฉากตบหน้าผู้คุมครรภ์อย่างแรง เพราะเขาโกรธแค้นที่โดนหักหลังแต่พัสดีคันที่ตอนนี้มีอำนาจอยู่ในมือ ก็ตบเขาคืนแถมกระทืบซ้ำอีก บอกเลยว่าตบคืน1ทีกระทืบซ้ำ10ทีจ้าผอ.ฮยอนที่ตอนนี้เริ่มสงสัยว่าในห้องแลบและงานวิจัยของโซแจยงมีอะไรกันแน่ พอเธอฟื้นเธอจึงให้หัวหน้าพยาบาลพาเธอไปยังห้องแลบและพอออกมาจากห้องแลบเธอกลับมีอาการอึ้งและดูรับไม่ได้กับสิ่งที่เห็น พัสดีคันที่ตอนนี้เริ่มบ้าอำนาจขึ้นเรื่อยๆ เขากดดันนักโทษเพราะเขาต้องการสืบหาตัว Big Mouth อดีตพัสดีพักยุนก็โดนบีบให้พูดเรื่องนี้ แม้นี่จะไม่ใช่ความต้องการของพักชังโฮ แต่บรรยากาศในคุกก็เริ่มมาคุขึ้นเรื่อยๆ เหล่านักโทษเริ่มเพ่งเล็งมาอย่างพักชังโฮ แต่ยังโชคดีที่พัคชางโฮมีฮีโร่อย่างประธานยังคอยปกป้องอยู่ โกมีโฮนัดเจอกับจางฮเยจินเพื่อช่วยกันสืบหาความจริงเรื่องงานวิจัย แต่ฮันแจโอที่ตามหาจางฮเยจินแทบพลิกแผ่นดินก็แอบตามไป เขาใช้จังหวะที่จางฮเยจินอยู่คนเดียว ปรากฏตัวขึ้น แววตาของเขาโหดเหี้ยม และเขาก็เริ่มทำร้ายจางฮเยจิน และก็ฆ่าจางฮเยจินด้วยการแทง พัคชางโฮฝากข้อเสนอไปอย่าง Big Mouth ผ่านนักโทษยุนว่าให้นัดเจอที่โบสถ์ถ้าไม่มาเขาจะล้มแผนการ แล้วเรื่องก็ตัดภาพไปที่เจอรี่กำลังคุยโทรศัพท์คล้ายให้คำตอบว่าเจอกันคงไม่ดีเท่าไหร่ และมีการยิ้มมุมปากบอกว่าลูกพี่พัคชางโฮไม่เบาเลย ปะหนึ่งว่าคนที่พัคชางโฮนัดเจออาจจะเป็นเจอรี่นี่เอง หรือว่าเจอรี่จะคือ Big Mouth นายกชเวโดฮาที่กำลังตามหาตัวจางเฮจินก็รู้ที่อยู่ของจางเฮจิน และเมื่อมาถึงบ้านพักเขาก็เห็นว่าฮันแจโอได้ฆ่าจางเฮจินไปเรียบร้อยแล้ว เขาใช้โอกาสตรงนี้สืบความจริงและรู้ว่าโกมิโฮติดต่อกับจางเฮจิน นายกชเวจึงสั่งให้พัสดีคันฆ่าพัคชังโฮกับโกมิโฮ พัสดีคันวางแผนก่อความวุ่นวายในคุกโดยให้นักโทษออกมาก่อจลาจล ในขณะที่พัคชังโฮก็เฝ้ารอคนที่เขานัดเจอ บอกได้เลยว่าซีนนี้นะคะลุ้นมาก บรรยากาศในคุกก็คือมืดมาก แล้วก็มีเสียงนาฬิกาค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน และพัคชังโฮได้จุดไฟแช็กเพื่อเผยโฉมหน้าของ Big Mouth ที่เขานัดในครั้งนี้ ใน EP 12 Big Mouth ที่พัคชังโฮต้องการเจอ และโฉมหน้าที่ปรากฏต่อหน้าพัคชังโฮภายใต้แสงไฟแช็กนั่นก็คือหัวหน้าห้องขัง พัคชังโฮถามว่าคุณคือ Big Mouth หรือเปล่า และหัวหน้าห้องขังก็เล่าถึงเหตุการณ์ที่ทำให้พัคชังโฮเชื่อว่าเขาเป็น Big Mouth ซีนนี้ต้องไปดูนะคะทุกคน มันเป็นซีนอารมณ์ที่พัคชังโฮที่เจ็บใจจนน้ำตาไหลออกมาเหมือนโชคชะตาเล่นตลก หัวหน้าห้องขังที่มีความคับแค้นอยู่ในอกที่ทำให้เขาต้องเดินมาถึงจุดนี้ หัวหน้าห้องขังเผยว่าถ้าเขาไม่ดึงพัคชังโฮมาเป็น Big Mouth พัคชังโฮนั่นแหละที่จะต้องตาย บรรยากาศในคุกตอนนี้ทุกคนกำลังตามหาตัวพัคชังโฮและโกมีโฮ พัคชังโฮบอกว่าให้โกมิโฮหลบอยู่ที่ห้องพยาบาลซะก่อน แต่ก็มีผู้คุมหมายจะเข้ามาคาบโกมิโฮ และคนที่เข้ามาปกป้องโกมิโฮ นั่นก็คือฆาตกรโรคจิตที่โกมิโฮช่วยเขาไว้นั่นเอง บอกเลยว่านักโทษคนนี้ตายยากจริงๆ เป็นแมวเก้าชีวิต พัคชังโฮที่ตามมาช่วยโกมิโฮได้ทันก็รู้สึกโล่งใจเป็นอย่างมาก เพื่อเอาตัวรอดจากการตามล่าเขายื่นข้อเสนอกับกงจีฮุนว่าเขาจะยื่นตัว Big Mouth ให้ และนั่นก็เป็นข้อเสนอที่พัคชังโฮบอกต่อ หัวหน้าห้องขังว่าเขาจะต้องขึ้นไปยืนเหนือกว่านั้นและเขาต้องรอด และเขาจะเป็นคนทวงความยุติธรรมนี้ให้เอง พัคชังโฮสามารถหลุดพ้นจากการโดนใส่ร้ายว่าเป็น Big Mouth ได้ เขาเปิดสำนักงานทนายความ และครอบครัวกำลังฉลองกับสำนักงานทนายความใหม่ พัคชางโฮกลายเป็นฮีโร่ในชั่วข้ามคืน เพราะว่าเขาสามารถจับตัว Big Mouth ได้ แต่พัคชางโฮก็กลับมาเป็นทนายให้หัวหน้าห้องขัง เขาประกาศต่อหน้าสื่อว่าเขาจะต้องสืบหาความจริงเรื่องงานวิจัย และทวงความยุติธรรมให้หัวหน้าห้องขังได้ คุณปู่ที่ดูแถลงข่าวอยู่ก็คับแค้นใจอย่างมาก แล้วเขาก็นึกไปถึงเหตุการณ์ที่ปู่ของชเวโดฮาเป็นคนต่อต้านเขาเกี่ยวกับเรื่องงานวิจัยนี้ ในขณะที่โกมิโฮก็ใจกล้าบ้าบินมาก ตามเหล่านักโทษตัวอย่างไปอย่างสถานที่หนึ่งเพื่อสืบหาความจริง แล้วกลายเป็นว่าสถานที่นั้นเหมือนจะมีการระเบิดขึ้น แต่โกมิโฮก็เข้าไปช่วยนักโทษบอกเลยว่าโกมิโฮคะใจกล้ามากค่ะ ออกมาออกมากลัวว่าโกมิโฮจะเป็นอะไร พัคชังโฮทำให้โนพักได้รับการประกันตัวออกมา พัคชังโฮไปส่งโนพักที่บ้านของเขา แล้วเขาได้พบสัญลักษณ์ของ Big Mouth อยู่ตรงป้ายหน้าร้าน แต่หลังจากที่พัคชังโฮออกมา เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น บ้านที่โนพักอยู่เกิดระเบิดขึ้นมา แล้วก็จบ EP 12 ค่ะ EP 11 และ EP 12 เป็น EP ที่เกิดเรื่องราวมากมาย เรากำลังจะปักใจเชื่อแล้วว่าคุณลุงโนพักเนี่ยคือ Big Mouth แน่นอน แต่เขาก็ดันมาตายซะก่อน ไม่รู้ว่าใน EP ต่อไปเกมจะพลิกยังไงอีก แล้วมาพบกันใหม่ใน EP 13 และ 14 ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้พี่ฉิมด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ